ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a Card ในหัวข้อ ภารกิจและเป้าหมายชีวิต มาเช็คกันดูนะคะว่าคุณมีภารกิจและเป้าหมายชีวิตอะไรในการลงมาเกิดบนโลกใบนี้ อาจจะช่วยนำทางหรือว่าเป็น guideline ให้เราสามารถจะก้าวเดินในภารกิจและเส้นทางชีวิตของเราได้ถูกที่ถูกทางมากขึ้นนะคะ และเช่นเคยใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวที่เป็นของคุณจริงๆ สามารถทักทายมาดูดวงส่วนตัวกันได้ค่ะ และลองไปดู time stamp ข้างล่างเลยนะคะ ว่า 3 กองไพ่ตุ๊กตา 3 ตัว ชอบกองไหน อันไหนจะเป็น keyword ที่ใช่สำหรับคุณไปเช็คกันเลยค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 1 ในหัวข้อ ภารกิจและเป้าหมายชีวิต ชีวิตของคุณนะคะในปัจจุบันนี้นะ คุณเป็นรูปแบบชีวิตในรูปแบบไหน พลังงานณปัจจุบันคุณอาจจะ ต้องหันหลังจากลาจากเรื่องราวบางอย่าง ต้องถอยออกมาจากเรื่องราวเดิมๆ กลุ่มคนเดิมๆ เพื่ออยู่เงียบๆคนเดียวนะคะ อาจจะเป็นการบวช การปฏิบัติธรรม หรือการปลีกวิเวก เนื่องจากมันมีบางอย่างที่คุณสัมผัสได้ว่ามันขาดหายไป คุณรู้สึกอยู่ลึกๆ ว่าคุณมีความเข้มแข็งจากภายใน แต่ว่าคุณไม่เข้าใจว่า สิ่งที่ขาดหายนั้นมันคืออะไรกันแน่ เหมือนคุณกำลังเดินทางเพื่อตามหารูปแบบชีวิตใหม่ เส้นทางใหม่ๆ และส่วนที่ขาดหายไปในชีวิตนะคะ และบางครั้งมันเหมือนกับคุณเจอ เส้นทางที่น่าจะนำพาคุณไปสู่หนทางแห่งการเข้าใจตัวเองมากขึ้น และคุณพยายามจะ คลี่คลายปล่อยวางเรื่องราวบางอย่าง บางคนอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังปฏิบัติธรรมแบบหนักมาก กำลังเข้าสู่หนทางของโลกภายในมากขึ้น แล้วก็อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณเองนั้น ให้เวลากับการอยู่คนเดียว ให้เวลากับการทำความเข้าใจตัวเอง เป็นช่วงที่ไม่ได้ทำมาหากินใดๆนะคะ เพราะรู้สึกเหมือน มันมีความขาดแหว่งขาดหาย หรือว่าจิตใจลึกๆข้างในอะค่ะ มันมีบางอย่างที่ คุณรู้สึกเหมือนต้องทำให้มันเสร็จสิ้นก่อน ดังนั้นชีวิตของคุณช่วงนี้จึงโฟกัสด้านของจิตวิญญาณและการตื่นรู้ ให้ความสำคัญแทบจะมากกว่าเรื่องของ การงานนะคะ มันมีความรู้สึกว่าไพ่5เหรียญเนี่ยอาจจะตอบได้ว่าช่วงนี้คุณไม่เป็นอันทำงานนะคะ หรือว่ามันเป็นช่วงที่การเงินของคุณขาดสภาพคล่อง เนื่องจากคุณกำลังเข้าสู่เส้นทางจิตวิญญาณ และพยายามจะทิ้งเปลือกนอก ที่มันอาจจะไม่สอดคล้องสอดรับกับหนทางภายใน คุณจึงวางเรื่องราวข้างนอกไว้ก่อน เพื่อกลับเข้ามาเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น ส่วนคุณมีภารกิจใดณเวลานี้ เพราะว่าภารกิจจริงๆนะคะ มันเหมือนกับมันมีได้เรื่อยๆเนาะ บางคนก็ต้องผ่านจุดหนึ่งเพื่อไปเชื่อมต่อกับจุดหนึ่งแล้วค่อยไปเจออีกจุดหนึ่ง ดังนั้นภารกิจนะคะในชีวิตมีมากกว่า1ภารกิจได้นะ แต่มันก็จะสอดรับไปในแง่มุมเดียวกันเนี่ยแหละ ส่วนภารกิจตอนนี้ของคุณนะคะ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้องกลับเข้าหาโลกภายในจริงๆนะคะ การทำงานของจิตวิญญาณภายใน การคิดถึง บ้านทางจิตวิญญาณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกำลังแสวงหาเส้นทางของ ความกระจ่างแจ้ง หนทางของการดับทุกข์ การค้นพบแสงสว่างจากภายในตัวเอง และคุณก็มุ่งมั่นนะคะ เพื่อที่จะไปให้ถึงภูมิปัญญาภายในลึกๆที่คุณรู้สึกว่า คุณมีนะ แต่คุณยังเปิดออกมาใช้ได้ไม่มากพอ ช่วงนี้จึงเป็นเหมือนการค้นหาแสงสว่างภายในของตัวคุณเอง และก็คุณกำลังมาถูกทางนะคะ เพราะมันเป็นช่วงที่คุณต้องผลักดัน ให้ตัวเองจริงจังมากขึ้น ในการสงบใจเข้าสู่ตัวตนภายใน และเข้าใจสภาวะอารมณ์ ที่คุณสร้างและปรุงแต่งขึ้นมาในแต่ละวันให้ลึกซึ้งมากขึ้น และเป้าหมายชีวิตของคุณ เป้าหมายชีวิตที่คุณตั้งโจทย์ลงมานะคะ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรอคอย การพบเจอกับ ใครบางคนในแง่มุมของความรัก และก็ความสำเร็จ ความมั่นคงทางชีวิตนะคะ เหมือนคุณมา ในภพชาตินี้เพื่อที่จะล้างพลังงานต่างๆที่คุณเคยเก็บในจิตใต้สำนึก เพื่อให้คุณสว่างมากที่สุด ปลอดโปร่งมากที่สุด สัมผัสความอิ่มเอมในปัจจุบันได้มากที่สุด และคุณรอการเจอเนื้อคู่ทางจิตวิญญาณนะคะ รอการมีครอบครัวที่มั่นคง ความรัก ที่ดีงาม และก็ความสำเร็จความรุ่งโรจน์ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมไปพร้อมๆกัน เหมือนคุณปรารถนาว่าชาตินี้คุณอยากจะมารื้อถอนนะคะ ความรู้สึกที่เป็นลบ ความเนกาทีฟในชีวิต ฉันอยากจะพัฒนาปัจจุบันให้ดีที่สุด โดยที่ไม่ต้องหวนกลับไปถึงอดีต แล้วก็ล้างพลังงานเหล่านี้ เพื่อที่จะไปยูเนียนกับคู่ทางจิตวิญญาณ twin flame soulmate หรือคนที่จะมาเป็น คู่ครองนะคะที่จะดูแลกัน ในวันสุดท้าย ดังนั้นเป้าหมายในชีวิตมันเหมือนกับเป็นการล้าง energy พลังงานเก่าเพื่อที่จะมีความสุขความสงบในปัจจุบันและการค้นพบคู่แท้ การยูเนียนของ Twin Flame ก็ได้นะคะ และนางฟ้าประจำตัวของคุณอยากจะสื่อสารและบอกอะไร ช่วงเวลานี้นะคะอยากจะให้ติดตาม Higher Self การนำทางของเขาเพื่อให้คุณได้รับรู้ถึงตัวตนจริงๆของคุณว่าคุณมีความแตกต่างจากคนอื่นมีเส้นทางที่คุณจะต้องก้าวเดิน ซึ่งมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องที่แปลกใหม่คุณอาจจะหาคำตอบจากทางไหนไม่ได้แต่ขอให้คุณฟังและเชื่อเสียงหัวใจตัวเองนะคะ ทุกอย่างกำลังจะเกิดขึ้นทีละนิด คุณอาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำภารกิจในการเข้าถึงภายในตัวเองก่อน การรอคอยที่จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปทีละอย่างด้วยความใจจดใจจ่อ ด้วยความเชื่อที่แรงกล้า ด้วยหัวใจที่สว่าง ด้วยความเป็น light worker และผู้ที่เชื่อว่าแสงสว่างภายในจะมีอยู่เสมอ ทั้งหมดนี้ค่ะก็คือภารกิจและเป้าหมายในชีวิตที่คุณเลือกเอาไว้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะให้ความสำคัญจากภายในของตัวคุณเองก่อน และช่วงเวลาหลังจากนี้ค่ะยิ่งคุณศึกษาเข้าใจตัวเองมากเท่าไหร่ความขาดแคลนข้างในของคุณก็จะยิ่งได้รับการกระจ่างชัด และวิธีการเข้าถึงสภาวะการเติมเต็มเพื่อให้คุณค้นพบว่า จิตเดิมของคุณนะคะ เลือกมาที่นี่ด้วยความรู้สึกแบบไหน และอยากจะ clearing อะไรบ้าง ก่อนที่คุณจะไปสู่การยูเนียนและการค้นพบ ความรัก ซึ่งหมายถึงรักที่ไร้เงื่อนไขรักที่เข้าสู่มิติที่สูงขึ้นไปนะคะ แล้วก็แอบขายคอร์สไว้นิดนึงนะคะใครที่อยากจะ ฟังเรื่องราวของการเข้าถึงรักไร้เงื่อนไขและการปลดล็อกจิตใจแล้วก็ยังมีคอร์ส 11 11 นะคะรักไร้เงื่อนไข Unconditional Love นะคะที่จะช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของ Unconditional Love และวิธีการไปให้ถึงณจุดนั้นซึ่งสิ่งเหล่านี้ค่ะสามารถทักทายมาตามข้อมูลข้างล่างได้เลยนะคะหรือจะเข้ามาพูดคุยเพื่อสอบถามเรื่องราวของคุณจากหน้าไพ่ก็ได้ค่ะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังและเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่2ในหัวข้อภารกิจและเป้าหมายชีวิต เช็คพลังงานนะคะ ชีวิตของคุณตอนนี้เป็นแบบไหน ตัวคุณเองนะคะ เป็นคนที่อาจจะผ่านเรื่องราวของ ชีวิตมาค่อนข้างจะระดับหนึ่งแล้ว คุณมีความ อยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง มีเรื่องของ ปัญหานะคะ ที่คุณก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ และอยู่ในช่วงที่คุณกำลังสมดุลความรู้สึกของตัวคุณเอง คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายหรือคนที่รักความโสด อยู่ได้ด้วยเส้นทางของคุณ โดยที่คุณไม่รู้สึกว่ามันยากลำบาก ในการรักตัวเอง สิ่งเหล่านี้ค่ะ เหมือนคุณเจอบทเรียนบางอย่าง ที่เข้ามาในชีวิต คุณอาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติดนะคะ หรือพ่อม่ายลูกติดที่เหมือนกับ เคยเจออุปสรรคปัญหาแล้วพ้นจากปัญหาเหล่านั้นมาได้หมาดๆ หรือคุณอาจจะโสดมานานนะคะ แล้วก็เหมือนกลับมาเรียนรู้การรักตัวเอง การปรับตัวเพื่อแก้ไข เส้นทางชีวิต ความคิดหรือว่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ และภารกิจที่คุณมีณเวลานี้นะคะ เพราะว่าภารกิจเนี่ยมันจะมีได้ หลายเรื่องนะคะ แต่ว่าโดยองค์รวมแล้วมันก็เป็นเส้นทางเดียวกันนั่นแหละ ภารกิจที่คุณจะต้องทำณตอนนี้คือการรอคอยนะคะ การรอจังหวะในการแกะเปลือก ความคิด อัตตาตัวตน อัตลักษณ์ที่คุณเคยสร้าง เพื่อที่จะเข้าไปถึงข้างในตัวคุณเองที่แท้จริง ออกจากความกลัว ความเกลียด ความโกรธ ความโมโหร้าย และ ความ หลงโลกเนาะ ความเป็นมิติที่3อะค่ะ ตัวตนมายาที่คุณสร้างไว้ ที่มันไม่ได้สอดรับกับตัวตนภายในของคุณเลย คุณอาจจะมีช่วงเวลานะคะ ที่ต้องเคลียร์ตัวเองก่อน แล้วก็เชื่อมั่นในความเป็นไปได้ ในสิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ ว่าทุกสิ่งมันจะประสบความสำเร็จ คุณจะค้นพบตัวจริงของคุณ คุณจะก้าวออกจากความสับสน ความวุ่นวาย และรอจังหวะที่จะค่อยๆแกะเปลือก อัตตาตัวตนออกทีละนิดทีละนิด เพื่อเข้าถึงตัวตนภายในที่แท้จริง เพื่อเข้าใจ สิ่งที่คุณปรารถนาลึกๆ จากข้างในจิตวิญญาณ ส่วนเป้าหมายชีวิตของคุณนะคะ การลงมาเกิดในครั้งนี้เนี่ย คุณเองนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับภารกิจ New Earth และการสรรสร้าง เพื่อช่วยยกระดับจิตสำนึกมวลรวมให้กับโลกใบนี้ คุณปรารถนาที่คุณจะเป็นคนแรกที่พัฒนาจิตวิญญาณ และอิสรภาพ จากการปล่อยวาง ช่วงเวลาที่ เคยผ่านพ้นในการเรียนรู้ของการมีชีวิตแบบมนุษย์โลก คุณอยากจะผ่าน Dark Night of the Soul นะคะ เพื่อที่จะเติบโตและไหลไปกับความเป็นจริงของธรรมชาติชีวิต เข้าสู่อิสรภาพภายใน จากอัตตาตัวตนที่คุณเคยวิ่งหนีและวิ่งไล่ ความเป็นเหยื่อของอวิชชาในโลกมาก่อน เหมือนตั้งใจมาเพื่อตื่นรู้และช่วยเหลือ support โลกใบนี้ให้ งดงามมากขึ้นนะคะ คุณมีเป้าหมายจะพัฒนาจิตวิญญาณและการเรียนรู้ของชีวิต ให้มันเติบโต อาจจะต้องผ่านโจทย์ยากๆ ช่วงเวลาที่เหนื่อยๆ หรือว่า บทเรียนของดาวโลกนะคะ เพื่อที่จะให้คุณหล่อหลอมความเข้าใจชีวิต เป้าหมายของคุณก็เหมือนกับเป็นการลงมาเรียนรู้นะคะ แล้วก็ปลดล็อกตัวเองเพื่อให้เป็น ผู้ที่จบบทเรียนอย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถจะนำพาอิสรภาพทางจิตวิญญาณนี้ แผ่ไปให้ถึงคนอื่นๆด้วยในโลกใบนี้เช่นเดียวกัน ส่วนนางฟ้าประจำตัวอยากบอกอะไรนะคะ เหมือนเขาอยากจะให้คุณเข้าถึง ความพยายาม ความรัก ความสมดุล ความสุข และอิสรภาพจากภายในจิตวิญญาณ ขอให้คุณเชื่อนะคะว่าจิตวิญญาณของคุณมีอิสระอยู่เสมอ มุ่งมั่นไปให้ถึงเป้าหมายค่ะ แสวงหาความรู้ใหม่ๆ และทะเยอทะยานที่จะ เข้าถึงตัวตนข้างในของคุณให้มากขึ้น การสื่อสารนะคะ ด้วยความรัก ด้วยความเข้าใจ บางครั้งมันเหมือนกับ คุณมีบางสิ่งที่สามารถจะ เรียนรู้ผ่านความรักและผู้คนรอบข้าง ครอบครัวของคุณนะคะ อาจจะเป็นจิตวิญญาณที่ลงมาเกิดเพื่อเชื่อมต่อพันธสัญญาในการเกื้อหนุนกัน ให้สามารถจะปลดล็อกชีวิตเข้าสู่การตื่นรู้ ดังนั้นขอให้ความสำคัญกับการสื่อสารด้วยหัวใจกับคนรอบตัวนะคะ ให้ความรักความเข้าใจ และรอคอยจังหวะเวลาของการเปลี่ยนผ่านในหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมคนรอบตัว การเข้าถึงการเรียนรู้ที่มากขึ้นของคุณ และขอให้เชื่อว่าเราทุกคนตื่นรู้ได้ มีความสมดุลอยู่ภายใน และสามารถจะเข้าถึง เส้นทางของการรู้แจ้งได้ทุกคนนะคะ และอย่างที่สำคัญเนี่ยก็คือ ทุกๆความมุ่งมั่นนะคะ บางครั้งมันไม่ได้เกิดผลสำลิดตั้งแต่วันแรกที่ทำ แต่เราค่อยๆก้าวเดินและเติบโตอย่างใจจดใจจ่อกับทุกห้วงเวลาของชีวิต มันจะมาถึงอย่างแน่นอนนะคะ เมื่อใจของเราเชื่อมั่นว่า ความเป็นไปได้ทั้งหมดอยู่ที่ภายใน เมื่อเรามีศรัทธา ปัญญาจะเกิดและเส้นทางจะมานะคะ ภารกิจและเป้าหมายในชีวิตของคนที่เลือกกองนี้ จึงเป็นเหมือนการลงมาเพื่อเรียนรู้ที่จะก้าวผ่านอุปสรรค การบ่มเพาะตัวเองเพื่อมีความรักที่ไร้เงื่อนไข เพื่อเข้าถึงความสุขจากภายใน และเข้าใจ ชีวิตในโลก และการปลดล็อกบทเรียนของโลกใบนี้นะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือผู้คนในภารกิจ New Earth ด้วยเหมือนกันนะ ดังนั้นหลาย ๆ อย่างนะคะ คุณอาจจะต้องเจอกับบทเรียนยาก ๆ ในการพัฒนาตัวเอง และการเรียนรู้ที่แตกต่างจากคนอื่น แต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ เพราะว่าสิ่งที่คุณเลือกเป็นเจตจำนงที่ดีค่ะ และมันเป็นสิ่งที่สำคัญกับหลาย ๆ คน ทั้งรอบตัวคุณและโลกใบนี้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือตัวคุณเองนะคะ เพราะประสบการณ์ที่คุณเสกคือสิ่งที่จิตวิญญาณสะสม เพื่อเรียนรู้ เรียนผูก เรียนแก้ และเรียนเพื่อเข้าถึงตัวจริงดั้งเดิมในจิตเดิมแท้ค่ะ ใครที่อยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะ สามารถทักทายเข้ามาดูดวงส่วนตัวกันได้ ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a Card กองที่ 3 ในหัวข้อ ภารกิจ และเป้าหมายชีวิต ตอนนี้เรามาเช็คชีวิตของคุณในตอนนี้นะคะว่าเป็นแบบไหนกันบ้าง ช่วงนี้นะคะเหมือนคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาของการเลือกบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีความลับที่คุณเก็บซ่อนและไม่สามารถจะเปิดเผยได้ และก็เหมือนมีความลังเลใจนะคะว่าคุณจะเลือกใคร มันอาจจะเป็นเรื่องของความรักนะคะ ผู้หญิง2คน คน2คน หรือว่ารักสามเศร้าเรา3คนนะคะ มันเป็นสิ่งที่เหมือนกับคนนึงก็ดีนะ มีการเงิน มีฐานะ อีกคนก็ดีนะ ดูเหมือนจะเป็นแม่ของลูก เป็นคนที่ดูแลเอาใจใส่ได้ดี และมันก็อยู่ในโจทย์ที่เหมือน ไม่มีใครตัดสินใจได้นอกจากตัวคุณเองนะคะ และคุณยังไม่ได้เปิดเผยว่าคุณมี2ตัวเลือก หรือว่ามีเส้นทาง2ทางที่คุณกำลังจะตัดสินใจ มันเหมือนอยู่ในสถานะความสัมพันธ์ที่ซ้อนทับ แล้วก็อยู่ในอารมณ์ที่มันมีความลังเล ความไม่มั่นใจนะคะ การปิดบัง ซ่อนเร้น ความสัมพันธ์ ส่วนคุณมีภารกิจใดในตอนนี้ ช่วงเวลานี้อะค่ะ เหมือนคุณกำลังก้าวเข้าสู่ไทม์ไลน์ที่ใช่สำหรับชีวิต มันอาจจะไม่ได้เร็วนะคะ แต่มันค่อยเป็นค่อยไป และมันไปในเส้นทางที่ถูกต้อง ซึ่งทางมันจะค่อยๆเห็นขึ้นมาทีละนิดนะคะ เขาอยากจะให้เราฟังเสียงหัวใจและเชื่อเส้นทางที่เรารู้สึกว่ามันใช่ บางครั้งคุณต้องให้เวลาในการดูแลร่างกายจิตใจของตัวคุณเอง ให้มันมีความมีสติ มีความปลอดภัยมากกว่านี้ก่อน ก่อนที่คุณจะไปตัดสินใจเรื่องยากๆในชีวิตนะคะ บางครั้งการเตรียมร่างกายให้พร้อม ให้แข็งแรง สุขภาพใจ สุขภาพจิตให้ดีนะคะ มันจะช่วยให้คุณสามารถที่จะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง เมื่อตัวเรานะคะ มีพลังงานที่ดีอยู่ภายในตัวเอง เราจะฟังเสียงข้างในใจได้ชัดมากขึ้น แล้วก็คุณมีความแตกต่างจากคนอื่นนะคะ ในช่วงเวลานี้คุณควรจะรู้ตัวได้แล้วว่าคุณเป็นคนที่พิเศษและมี งานบางอย่างที่คุณจะต้องก้าวเดินในเส้นทางของคุณ ซึ่งมันไม่เหมือนคนอื่น และบางครั้งคุณต้องเชื่อหัวใจตัวเองค่ะ ภารกิจของการฟังเสียงภายในและการเชื่อใจตัวเอง จึงเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญ ที่จะชักนำให้คุณไปถูกที่ถูกทาง ในเส้นทางของการเข้าถึงเป้าหมายชีวิตนะคะ และเป้าหมายชีวิตของคุณนั้น มันก็คือ การที่คุณลงมาเรียนรู้ค่ะ มันมีสิ่งที่คุณจะต้องก้าวผ่านปัญหารักซ้อน รักสามเศร้า หรือปัญหาที่ ตัวคุณจะต้องตื่นรู้จากสังคมเดิมๆที่คุณอยู่ บางครั้งคุณอาจจะทำอะไรไม่ได้กับสถานการณ์ที่มันเหมือน มัดมือชกนะคะ ทำให้คุณจะต้องไปเจอกับเหตุการณ์เหล่านั้น และต้องทนอยู่กับสภาวะนั้น เพราะความกลัวบางอย่าง และความรู้สึก ดื้อรั้นข้างในตัวคุณเอง มันจึงทำให้หลายๆอย่างเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องที่ยากขึ้นกว่าเดิม และคุณจะเรียนรู้ในการยอมรับ สิ่งที่คุณเป็นมากขึ้น แม้มันจะไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าดี แต่เมื่อคุณเข้าสู่ ความสมดุลจากภายใน และเข้าใจอะไรหลายๆอย่างมากขึ้น จิตวิญญาณที่ดูแลคุณอยู่นะคะ เขาจะนำข้อมูลและ เหตุผล ของการเจอปัญหาต่างๆมาให้คุณได้รับรู้ และเมื่อไหร่ที่คุณสามารถยอมรับชีวิตในแบบที่คุณเป็น ตัวตนข้างในที่แท้จริงของคุณ เส้นทางที่คุณรู้สึกว่ามันคือหนทางในชีวิตนี้ของคุณ เมื่อคุณยอมรับมันได้ สมดุลกับสภาวะความกลัวสังคมภายนอกจะตัดสิน และเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวคุณเอง ยืนหยัดกับเป้าหมายในชีวิต และการเป็นตัวเองอย่างแท้จริง นั่นคือเป้าหมายที่คุณลงมาเพื่อเรียนรู้ใน รอบนี้นะคะ ของภารกิจทางจิตวิญญาณ การยอมรับว่าคุณเป็นใคร การยอมรับความแตกต่าง และความที่ไม่เหมือนคนอื่นนั่นแหละค่ะ คือสิ่งที่เหมือนกับ คุณลงมาเพื่อสลายอัตตาตัวตนและความกลัวในใจนะคะ และสิ่งที่นางฟ้าอยากจะบอกหรือว่านำทางให้กับคุณนะคะ เขาอยากให้คุณ เข้มแข็ง ในทุกๆช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลง ขอให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นและ balance ความรู้สึกให้ได้ หลายครั้งคุณเหมือนโดนแช่แข็งนะคะ เอาไว้ในรูปแบบที่คุณไม่สามารถจัดการอะไรได้เลย คุณไม่สามารถจะเปลี่ยนแปลง หรือคุณไม่สามารถที่จะรับมือกับสภาวะรอบตัว เพราะว่าหน้าที่ที่คุณรับผิดชอบเนี่ย มันคือการดูแลคนอื่น ซึ่งบางคนอาจจะหมายถึงการเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะ การดูแลคนในครอบครัวของคุณ มันจึงทำให้คุณต้องหวานอมขมกลืนกับชีวิต แต่ถึงอย่างนั้นขอให้คุณตั้งมั่นและเข้มแข็ง คุณจะผ่านเรื่องราวยากๆเหล่านี้ไปได้ค่ะ ทุกอย่างการจบการเปลี่ยนแปลงมันคือเส้นทางของการเริ่มต้น ชีวิตคนเรานะคะ มันมีการเกิดการตาย มันมีช่วงเวลาที่ยากๆ และช่วงเวลาที่ดีงามเสมอ เพราะงั้นคุณแค่ต้องวางใจให้สงบเมื่อสิ่งดีเข้ามาและจากไป และวางใจให้ปลอดโปร่ง เมื่อคุณต้องเผชิญความทุกข์ เพราะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเหมือนกันค่ะ ทุกอย่างจะหมุนไปหมุนมาอย่างนี้เสมอ แต่ใจของเราเท่านั้นที่ไปผูกติดไว้กับอะไรนะคะ ถ้าหากคุณผูกติดไว้กับความสุข มันก็จะเป็นความคาดหวัง และความเสียใจเมื่อความสุขจากไป ถ้าคุณผูกติดไว้กับความทุกข์ มันก็จะเป็นการย้ำคิดย้ำทำกับความเจ็บปวดในเรื่องราวเก่าๆ เพราะงั้นเหมือนนางฟ้าเขาต้องการจะบอกคุณว่า ยอมรับทุกสภาวะที่เข้ามาและจากไป ให้มีความสุขกับปัจจุบันและสิ่งที่คุณทำได้ ยอมรับกับทุกสิ่ง แม้มันจะไม่ได้ดั่งใจ แต่ทุกสิ่งที่เป็นคุณนั้นดีงามในรูปแบบของคุณเสมอนะคะ ดังนั้นคนที่เลือกกองนี้นะคะ ภารกิจและเป้าหมายชีวิตของคุณ มันสอดคล้องกัน กับการเรียนรู้ที่จะวางอัตตาตัวตน และยอมรับความเป็นคุณ ในเวอร์ชั่นที่คุณรู้สึกถึงอิสรภาพที่แท้จริง ไม่ใช่สิ่งที่สังคมบอกว่าคุณควรจะเป็น หรือการไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่ใช่ตัวจริงของคุณเอง บางครั้งคุณมักจะมีของสองสิ่งคนสองคนให้ต้องเลือกเสมอนะคะ และหลายครั้งมันบ่งบอกว่าคุณมักจะเลือกผิด ในเส้นทางที่คุณคิดว่ามันน่าจะเหมาะ และน่าจะใช่ แต่ทั้งหมดนั้นนะคะ บางครั้งมันเหมือนกับ คุณเลือกผิดเพราะคุณยังไม่ยอมรับในสิ่งที่คุณรู้สึก และเส้นทางที่แท้จริงของคุณเท่านั้นเอง เพราะงั้นเมื่อไหร่ที่คุณปลดล็อกตัวเองและกลับมาใคร่ครวญมากขึ้น คุณจะเข้าใจเส้นทางที่คุณต้องเลือกเดิน และค้นพบความสุขความอิ่มเอมในตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ หากใครที่ต้องการการโคชชิ่งเพื่อปลดล็อก สิ่งที่บล็อกคุณไว้จากอิสรภาพและตัวตนที่แท้จริงภายใน สามารถทักทายกันเข้ามาได้นะคะ และก็ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ